สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน ในวันนี้ The Intelligence Podcast มีประเด็นน่าสนใจมาพูดคุยกันอีกเช่นเคยค่ะ เชื่อว่าท่านผู้ฟังคงได้มีการติดตามข่าวสารบ้านเมืองกันอย่างใกล้ชิด ในช่วงหลายอาทิตย์ที่ผ่านมา หรือแม้กระทั่งท่านอาจจะเป็นหนึ่งในผู้ประสบภัย ในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นวันที่เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวจากรอยเลื่อนสกาย ณ แถบมัณฑะเลย์ ประเทศเมียนมา ขนาด แปดจุดสอง ความลึก สิบ กิโลเมตร มีศูนย์กลางอยู่ในประเทศเมียนมาทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของอำเภอปางมะผ้า จังหวัดแม่ฮ่องสอน ประมาณ สามร้อยยี่สิบหก กิโลเมตร แรงสะเทือนถึงประเทศไทยหลายพื้นที่ รวม หกสิบสาม จังหวัดด้วยกัน มีพื้นที่ได้รับความเสียหายจำนวน สิบแปด จังหวัด รวมถึงในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานคร และเกิด Aftershock ตามมาอีกหลายครั้ง จากเหตุการณ์ดังกล่าว ทำให้เกิดความเสียหายกันอย่างเป็นวงกว้าง ทั้ง สิบแปด จังหวัดทั่วประเทศไทย ได้แก่ จังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย พะเยา ลำพูน ลำปาง แม่ฮ่องสอน แพร่ น่าน เพชรบูรณ์ พิษณุโลก สุโขทัย อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา ปทุมธานี นนทบุรี สมุทรปราการ สมุทรสาคร และจังหวัดชัยนาท รวมถึงกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบรุนแรงมากที่สุด เนื่องจากในพื้นที่กรุงเทพเกิดเหตุอาคารก่อสร้างตึกสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินถล่ม ซึ่งทำให้เกิดผู้เสียชีวิตและผู้สูญหายหลายราย โดยปกติแล้วการเกิดแผ่นดินไหวในประเทศไทยมีเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา แต่มีขนาดเล็กมากจนไม่รู้สึกว่ามีแผ่นดินไหวเกิดขึ้น สถิติแผ่นดินไหวที่รู้สึกได้ตั้งแต่ปี พศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม ถึง พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เฉลี่ยแล้วเกิดขึ้นปีละ แปด ครั้ง ส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นในบริเวณภาคเหนือของประเทศไทย ก่อนอื่นเราจะขอให้ข้อมูลกันก่อนนะคะว่าแผ่นดินไหวในประเทศไทยเกิดขึ้นได้อย่างไร เพื่อเป็นเกร็ดความรู้ให้กับท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ โดยปกติแล้วแผ่นดินไหวในประเทศไทยเกิดขึ้นได้จาก หนึ่ง แผ่นดินไหวขนาดใหญ่ที่มีแหล่งกำเนิดจากภายนอกประเทศ ส่งแรงสั่นสะเทือนมายังประเทศไทย โดยมีแหล่งกำเนิดจากตอนใต้ของสาธารณรัฐประชาชนจีน เมียนมา สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ทะเลอันดามัน ตอนเหนือของเกาะสุมาตรา ส่วนมากบริเวณที่รู้สึกสั่นไหวได้แก่บริเวณภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคตะวันตก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และกรุงเทพมหานครค่ะ สอง แผ่นดินไหวเกิดจากแนวรอยเลื่อนที่ยังสามารถเคลื่อนตัว ซึ่งอยู่บริเวณภาคเหนือ และภาคตะวันตกของประเทศ เช่น รอยเลื่อนเชียงแสน รอยเลื่อนแม่ท่า รอยเลื่อนแพร่ รอยเลื่อนเถิน รอยเลื่อนเมยอุทัยธานี รอยเลื่อนศรีสวัสดิ์ รอยเลื่อนเจดีย์สามองค์ รอยเลื่อนคลองมะลุย เป็นต้นค่ะ แนวโน้มการเกิดแผ่นดินไหวในประเทศไทย ส่วนใหญ่มักเกิดตามแนวรอยเลื่อนที่มีพลัง ซึ่งความจริงแล้วประเทศไทยมีแนวรอยเลื่อนส่วนใหญ่อยู่ที่ภาคเหนือและฝั่งตะวันตก แม้ว่าในขณะที่แผ่นดินไหวขนาดใหญ่ก็ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยเท่ากับพื้นที่ของประเทศที่อยู่บริเวณวงแหวนแห่งไฟ หรือว่า Ring of Fire แต่รอยเลื่อนในไทยก็ประมาทไม่ได้นะคะ เพราะถือว่าเป็นรอยเลื่อนที่ยังมีพลังอยู่ แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา ประเทศไทยเองก็เคยได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์แผ่นดินไหว ที่สร้างความเสียหายให้แก่บ้านเมืองหลายครั้งด้วยกัน ใน อี พี นี้เราจะมาย้อนรอยกันถึงการเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวในไทยกันค่ะ สำหรับเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่สำคัญที่เกิดขึ้นในไทย ขนาดตั้งแต่ ห้า ขึ้นไป ที่เคยตรวจวัดได้ในประเทศไทย และพรมแดนมีดังนี้ค่ะ สิบสาม พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด จังหวัดน่าน ขนาด หกจุดห้า สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบแปด อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก ขนาด ห้าจุดหก สิบห้าถึงยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบหก อำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรี ขนาด ห้าจุดสาม ห้าจุดเก้า และ ห้าจุดสอง ร่วมกันทั้งหมด สาม ครั้งค่ะ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด อำเภอพาน จังหวัดเชียงราย ขนาด ห้าจุดหนึ่ง เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด อำเภอร้องกวาง จังหวัดแพร่ ขนาด ห้าจุดหนึ่ง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงราย ขนาด ห้าจุดสอง ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า พรมแดนไทยลาวเมียนมา ขนาด ห้าจุดห้า สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ ประเทศลาว ใกล้จังหวัดเชียงราย ขนาด หกจุดสาม ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ประเทศเมียนมา ใกล้จังหวัดเชียงราย ขนาด หกจุดแปด ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เกิดแผ่นดินไหว อำเภอแม่ลาว จังหวัดเชียงราย ขนาด หกจุดสาม ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เกิดแผ่นดินไหว ประเทศเมียนมา ขนาด แปดจุดสอง ค่ะ จากข้อมูลที่กล่าวมา จะเห็นได้ว่าแผ่นดินไหวในไทย ถึงแม้ว่าจะเกิดขึ้นไม่บ่อย แต่ก็ไม่ได้แปลว่าในอนาคตจะไม่เกิดขึ้นอีกเลย ซึ่งในชั้นนี้สามารถนับรวมได้เลยว่าเป็นภัยคุกคามรูปแบบใหม่ ที่เราต้องเผชิญและคุ้นชิน เช่น ภาวะโลกเดือด หรือโลกรวนจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ ดังนั้นเลยมีความจำเป็นมากๆ ที่คุณผู้ฟังทุกท่านต้องรู้จักการเฝ้าระวัง และปฏิบัติตนให้ถูกวิธี เพื่อรับมือกับเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่อาจจะเกิดขึ้นได้อีกในอนาคต ใน อี พี นี้ทางเราจึงได้มีการนำข้อควรปฏิบัติต่อเหตุการณ์แผ่นดินไหว มาให้ทุกท่านได้รับฟัง เพื่อนำไปปฏิบัติใช้กันด้วยนะคะ โดยจะแบ่งเป็นสองกรณีหลักด้วยกันค่ะ คือเมื่อทุกท่านอยู่ในและนอกอาคาร ในขณะที่เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวนั่นเองค่ะ เมื่ออยู่ในอาคาร หนึ่ง ป้องกันศีรษะและหลบยังสถานที่ที่ปลอดภัย เช่น ใต้โต๊ะที่แข็งแรง สอง ไม่ควรรีบออกไปข้างนอก หรือพยายามมากจนเกินไปในการปิดเตาประกอบอาหาร หรือเครื่องใช้อื่นๆ ที่เกี่ยวข้องกับไฟค่ะ สาม เมื่ออยู่ภายในสถานที่ที่มีผู้คนจำนวนมากอยู่ร่วมกัน ไม่ควรรีบไปยังทางออก สี่ ไม่ควรยืนใต้หลอดไฟแบบแขวน หรือวัตถุอื่นๆ ที่อยู่เหนือศีรษะ ห้า หากใช้ลิฟต์อยู่ ให้หยุดใช้ในชั้นที่ใกล้ที่สุดค่ะ เมื่ออยู่ภายนอกอาคาร หนึ่ง อยู่ห่างจากอาคารในกรณีที่อาจเกิดกำแพงถล่ม ป้ายสัญญาณต่างๆ หรือกระจกจากหน้าต่างที่แตกร่วงลงมาจากด้านบน สอง อพยพและเข้าไปอยู่ในอาคาร หากอาคารนั้นดูเหมือนว่าก่อสร้างมาอย่างแข็งแรง สาม ระมัดระวังกำแพงอิฐบล็อก หรือเครื่องจำหน่ายสินค้าอัตโนมัติล้มลงมาทับ สี่ พยายามอยู่ห่างจากภูเขา หรือเนินที่มีความเสี่ยงว่าจะเกิดหินร่วง และหิมะถล่ม ห้า เมื่อขับรถยนต์ไม่ควรชะลอรถโดยทันที ก่อนอื่นควรเปิดไฟสัญญาณฉุกเฉิน จากนั้นก็ลดความเร็วลง ควรทิ้งกุญแจรถไว้บนรถเมื่อออกมาจากรถแล้ว และนี่คือข้อปฏิบัติหลักๆ ที่ทุกท่านควรจะทราบไว้ เพื่อรับมือกับแผ่นดินไหวที่อาจจะเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อค่ะ ทั้งนี้ทาง The Intelligence ขอแสดงความเสียใจต่อผู้สูญเสีย และเป็นกำลังใจให้กับผู้ได้รับผลกระทบต่อเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งล่าสุดทุกท่าน อย่าลืมเฝ้าระวังสถานการณ์กันต่อไปด้วยนะคะ โดยในขณะนี้กรมบัญชีกลางได้มีการอนุมัติให้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย กรณีแผ่นดินไหว ตึกสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินถล่ม ช่วยผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนเงิน หนึ่งแสน บาท ตอนนี้ได้ช่วยเหลือไปแล้วทั้งหมด สิบเจ็ด รายค่ะ ในขณะเดียวกัน รายอื่นๆกำลังอยู่ในช่วงการดำเนินงานด้านเอกสารค่ะ ซึ่งในตรงนี้นะคะ ก็ยังจำเป็นจะต้องดูแลในด้านสภาพจิตใจของครอบครัวผู้เสียชีวิต และผู้สูญหาย รวมไปถึงบุคคลที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าว เพื่อให้สามารถกลับมาดำเนินชีวิตต่อไปได้ ทางเราแนะนำให้ท่านที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ดังกล่าว และไม่สามารถจัดการกับความเครียดที่เกิดขึ้นได้ เข้าพบแพทย์เพื่อรับฟัง ดูแล และประเมินสภาพจิตใจของตนเองกันด้วยนะคะ ในท้ายที่สุดนี้ อยากจะขอฝากเอาไว้ทั้งภาครัฐ หรือว่าทุกภาคส่วนที่ต้องเตรียมพร้อมก็คือการบริหารจัดการสถานการณ์ยามวิกฤต ซึ่งสำคัญมากทั้งในการลดภาวะตื่นกลัว หรือตื่นตระหนก จากผลกระทบของเหตุการณ์วิกฤต ซึ่งเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งนี้จะเห็นได้ชัดคือ ภาวะจราจรที่ติดขัดอย่างมากในกรุงเทพมหานคร การที่ประชาชนไม่สามารถกลับเข้าที่พักอาศัย ที่เป็นคอนโดมิเนียม หรือแม้กระทั่งการสื่อสารกับประชาชน และที่สำคัญที่สุดคือการบริหารจัดการในการช่วยผู้รอดชีวิตจากตึกถล่ม และประชาชนที่รอคอยความหวัง หรือผู้สูญเสียจากตึกถล่ม เพื่อให้ได้รับการเยียวยาทั้งด้านร่างกาย และสภาพจิตใจอย่างรวดเร็วที่สุดค่ะ ใน อี พี นี้หวังว่าทุกท่านจะได้รับความรู้เพื่อนำไปปรับใช้ต่อไปในอนาคต และที่สำคัญอย่าลืมศึกษาวิธีปฏิบัติตนอย่างถูกต้อง เพื่อความพร้อมต่อสถานการณ์ หากท่านชื่นชอบพอดแคสต์ของเรา อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ